โอวาทของท่านพ่อลีธัมมธโร แห่งวัดอโศการามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ท่านได้กล่าวสอนไว้ตอนหนึ่งว่า คนบางคนที่มีปัญญาฉลาดหลักแหลม สามารถจะอธิบายข้ออรรถข้อธรรมได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง แต่กิเลสเพียงหยาบๆอันเป็นคู่ปรับแห่งศีล แค่นี้ ยังละกันไม่ค่อยจะออก นี้เป็นเพราะขาดความสมบูรณ์แห่งศีลสมาธิปัญญากระมัง จึงได้เป็นอย่างนี้ ศีล ก็คงเป็นศีลอย่างเปลือกเปลือก สมาธิ ก็คงเป็นสมาธิอย่างเปื้อนเปรอะ ปัญญา ก็คงเป็นปัญญาอย่างเลอะเลือน เคลือบเอาเสมอเหมือนดวงกระจกที่ทาด้วยประหลอด ฉะนั้น จึงไม่สามารถเป็นเหตุให้สำเร็จด้วยความมุ่งหวังของพุทธบริษัทได้ ตกอยู่ในลักษณะ มีดที่คมนอกฝัก คือฉลาดในเชิงพูดเชิงคิด แต่ดวงจิตไม่มีสมาธิ นี้เรียกว่า คมนอกฝัก